สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 414 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆเนาะ ลองดูเลยครับพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมถ้าน้องไปไวเกินไปขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการก็พระเยอะพอสมควรแบบนี้น้องอาจจะไปไวนิดนึงพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แจ้งกันได้เลยนะครับพี่ๆเนาะก็อย่าลืมพี่ๆขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามกันไว้กดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับระบบจะได้แจ้งเตือนนะเวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้เนาะพี่ๆเนาะแต่ถ้าพี่ๆกดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรหรือกดติดตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเรามาเจอกันที่นี่ทุกๆวันเลยตี 5และ4โมงเย็นเน้นย้ำว่าตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่ที่เฮงดีพระบ้านเนาะพี่ๆเนาะมีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆครับรอพี่ๆอยู่นะครับพี่เอ้าวันนี้ไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่เนาะนี่เริ่มต้นรายการแรกน้องขอขยับกล้องนิดนึง ขยับกล้องนิดหนึ่งนะพี่ๆนะเป็นอะไรเปิดประเดิมรายการแรกที่มีดหมอชาตรีแบบนี้ครับพี่ๆครับมีดหมอชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้วัดท่าสูงครับพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่ๆเนาะสวยงามดีมีผ้ายันด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับมีด้านหลังเป็นผ้ายันแบบนี้เลยได้มาแบบนี้ผมเคยถามคุณลุงว่าอย่างเงี้ยเขาเลี่ยมเดิมจากวัดใช่ไหมคุณลุงบอกก็ใช่อย่างเงี้ยเลี่ยมเดิมมาจากวัดแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา600 บาท นี่เอา600 บาทเท่านั้นครับพี่ๆมีดชาตรีแบบนี้เอา600 บาทเนาะพี่ๆเนาะรายการต่อมาจะเป็น พระขุนแผนครับพี่ๆครับขุนแผนแบบนี้ครับพี่ๆนี่โอ้โหสวยจริงๆครับพี่ๆกรุบ้านกลางแบบนี้สวยๆดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้พระเนื้อดินเก่าๆได้ความคลาสสิกได้ความสวยงามแร่ลอยออกมาเลยครับพี่เห็นไหมครับพี่นี่ดูเห็นเม็ดแร่ลอยแบบนี้รายละเอียดสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูรายละเอียดสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับพระขุนแผนแบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆอย่างนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้นี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ครับพี่ๆเอา400 บาท พระขุนแผนแบบนี้ครับพี่ๆสวยสดงดงามดีครับพี่ๆครับเนื้อดินเก่าๆเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระขุนแผนอุ้มนางแบบนี้โอ้โหอันนี้ก็สวยดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆคลาสสิกดีแล้วเขาทาสีมาครับพี่ๆเขาทาสีมาแบบนี้เลยอันนี้น้องไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิท่านใดจัดสร้างนะพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นพระเกจิจัดสร้างเลยครับพี่หลังมีรอยจานและมีตะกรุดหนึ่งดอกให้แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเหมือนกันครับพี่ๆก็ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์นะพี่ๆน้องแบบนี้จัดสร้างครับพี่ๆครับเก่าดีนี่ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับพระขุนแผนอุ้มนางแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่พระเนื้อแบบนี้เลยพี่ลองดูเก่าปึกเหมือนกันนะพี่ๆนะเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ๆหลังมีรอยจานแบบนี้หลังมีรอยจานแบบนี้เลยแล้วก็ตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้ครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา400บาท อย่างนี้เอาแค่400บาทเท่านั้นครับพี่ๆเก่าดีสวยดีเอา400บาทเท่านั้นครับรายการต่อมาเป็น กรุจุฬามณีครับพี่ๆพิษณุโลกเนาะพี่ๆเนาะหน้าฤาษีหลังฤาษีอย่างนี้ครับพี่นี่หน้าฤาษีหลังฤาษี อย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ หน้าฤาษีหลังนางผมพูดผิดพี่หน้าฤาษีหลังนางแบบนี้หน้าฤาษีหลังนางเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เก่าดีพระกรุเก่าๆของเมืองพิษณุโลกครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆพระกรุวัดจุฬามณีแบบนี้หน้าฤาษีหลังนางนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ครับดีดูความเก่าคราบความเก่าคราบกรุยังเกาะติดอยู่ข้างในให้เห็นอยู่อย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่พิมพ์ทรงลึกๆถึงแม้พระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วครับพี่ๆครับแต่ว่ายังดูพิมพ์ทรงลึกดีอยู่ครับพี่ๆครับนี่ลึกคมชัดดีครับพี่ๆครับหน้าฤาษีหลังนางแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้เอา300บาท หน้าฤาษีหลังนางแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่ๆปางลีลาเนื้อชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับปางลีลาเนื้อชินตะกั่วแบบนี้หลังแอ่นหลังลายผ้าแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเลยอย่างนี้ลองดูได้พี่ๆลองดูได้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูตะกั่วเก่าๆไขขึ้นแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300บาท ปางลีลาครับพี่ๆครับเนื้อชินตะกั่วเนาะพี่ๆเนาะเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระบูชา หน้าตัก1นิ้วครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เล็กๆเอาไว้บูชาได้หิ้งเล็กๆครับพี่สำหรับหิ้งเล็กๆกำลังสวยเลยครับพี่ๆแบบนี้พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งแบบนี้ครับพี่ๆหน้าตัก1นิ้วนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆดูเป็นแบบสำริดแก่เงินประมาณนั้นเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เป็นสำริดแก่เงินแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ออกเป็นสำริดแก่เงินพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เชียงแสนสิงห์หนึ่งแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆเอา500บาท พระบูชาเล็กๆดีครับพี่ๆครับเล็กๆดีเนื้อหานี่แบบแม่ ก็สวยดีนะพี่ๆลองดูดิลองดูครับพี่ดูเนี่ยครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ออกสำริดแก่เงินเลยครับพี่ๆครับนี่ออกเนื้อสำริดแก่เงินแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาแค่500 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ๆเนื้ออัปปาก้าลงยาสีน้ำเงินสวยสดงดงามมากๆครับพี่ๆลองดูแบบนี้2516ครับพี่ๆเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆนะตัวหนังสือเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าคมชัดมากๆไม่มีล้มครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสีน้ำเงินได้สวยสดงดงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยครับพี่ๆลงยาสวยๆแบบนี้นี้ลงยาจีวร ลงยาสีน้ำเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆดูแกะล่องได้สวยงามแกะล่องลงยาได้สวยงามเป็นระเบียบแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกสวยๆเลยครับพี่ๆตัวอักขระตัวยันด้านหลังพี่ๆไม่ต้องห่วงไม่มีล้มครับพี่ๆครับแบบนี้ปี2516นะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้เอา400 บาท หลวงพ่อเกษมเขมโกเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่ลองดูเลยรายการต่อมาเป็น เหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมครับพี่ๆพระผิวบ้านๆเดิมๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่ฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยเนาะด้านหลังจะเป็นมณฑปนะครับพี่รูปมณฑปแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหน้าก็เขียนไว้ชัดเจนว่าที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ 88 ปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยครับพี่พระผิวบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ 88 ปีอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะจัดไปพี่ดูตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆลองดูให้ดูตัวตัดก่อนให้ดูตัวตัดก่อนแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะเนี่ยพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่อาจจะเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะพี่ๆเนาะแบบนี้แต่ได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆดูรายละเอียดสวยงามดีนะพี่ๆนะแบบนี้หลังยัน10เต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆเอา400 บาท หลวงพ่อพรหมครับพี่ๆครับเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆครับอนุสรณ์100 ปีโรงเรียน พิษณุโลกพิทยาคมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พิธีจักรพรรดิพุทธาภิเษกณพระวิหารพระพุทธชินราช3 พฤษภาคม 2542พี่ๆ2542โอ้ก็ถ้าปีนี้67ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่เลยอย่างนี้ครับพี่20 กว่าปีแล้วเป็นเหรียญสแตมป์ครับพี่ๆครับเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญสแตมป์เอาพระพุทธชินราช ปึ๊บออกมาแล้วนี่ครับพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆนะพี่นะมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆด้านหน้าจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับพี่ๆครับด้านหลังจะเป็นพระนเรศวรมหาราชแบบนี้มีต่อโค้ดด้วยครับพี่ๆ เนื้อกระไหล่ทองแบบนี้ครับพี่ๆครับกระไหล่ทองแบบนี้เลย สวยงามดีเป็นเหรียญสแตมป์นะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่แหมด้านหน้าพระพุทธชินราชด้านหลังพระนเรศวรมหาราชแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่พระพุทธชินราชสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูรายละเอียดสวยงามคมชัดมากๆเลยครับพี่ๆครับนี่ดูโอ้โหสวยงามมากๆเลยลองดูครับพี่ๆเป็นเหรียญสแตมป์ไหมพี่ครับเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อพระพุทธชินราชแบบนี้ลองดูตัวตัดครับพี่ๆตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นพระนเรศวรมหาราชแบบนี้ครับพี่ตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่ไม่มีล้มเลยครับพี่ๆครับมีต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆต่อโค้ดด้วย1จุดครับพี่ๆครับนี่100 ปีพิษณุโลกพิทยาคม2542สวยงามคมชัดขนาดนี้อย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างนี้เอา300 บาท นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆนี่สวยงามดีเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญปรากฏหลวงพ่อเดิมผมบอกได้เลยว่าหายากมากๆครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญปรากฏหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนี่ครับพี่ๆลองดูครับนี่สวยงามมากๆเลยแล้วเล็กๆน่ารักน่าใช้เลี่ยมพลาสติกแบบเก่าๆมาเลยครับพี่ๆลองดูเนาะจะให้ดูตรงนี้ก่อนครับพี่ๆจะให้ดูตรงนี้ก่อนพลาสติกเขาแยะแล้วครับพี่เกาเขาเรียกอะไรพี่น้ำยาเคลือบน้ำยาประสานพลาสติกหายไปหมดแล้วพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เหรียญปรากฏหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับเหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเหรียญปรากฏหลวงพ่อเดิมแบบนี้เอา500 บาท นี่อย่างนี้เอา500 บาทครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญสมปรารถนาเหรียญสมปรารถนาแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนื้ออัลปาก้าลงยาสีแดงตัดกับจีวรสีทองแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูหลวงพ่อชุบพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อชุบปัญญาวุโรแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่วัดวังกระแจะกาญจนบุรีแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูสวยงามจริงๆ รายละเอียดเหรียญเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่เหรียญสวยคมมากครับพี่เหรียญสวยคมมากแบบนี้นะพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่ลงยาโอ้โหดูลงยาจีวรสีส้มสีเหลืองแบบนี้สวยสดงดงามครับพี่แล้วลงยาสีแดงเป็นพื้นหลังแบบนี้ตัดกันได้สวยงามมากแล้วชื่อรุ่นดีมากสมปรารถนาแบบนี้ผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านสมปรารถนาทุกประการเช่นเดียวกันครับพี่ครับแบบนี้นะพี่ๆน้องแบบนี้สวยงามดีเนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้ลงยาสีแดงสวยสดงดงามหลวงพ่อชุบปัญญาวุโรวุโธแบบนี้ครับพี่ๆแบบนี้ครับพี่วัดวังกระแจะกาญจนบุรีแบบนี้2558แบบนี้อัลปาก้าครับพี่ๆครับอัลปาก้าแบบนี้ลงยาสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้เอา400 บาท ลงยาได้สวยสดงดงามเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูหล่อเก่าๆแบบนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็น สมัยไหนนะพี่ๆเนาะแบบนี้น่าจะเป็นอู่ทองหรือเปล่าพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่เก่าจัดสวยจริงครับพี่เป็นโลหะผสมแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะผสมเก่าๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับนี่ หล่อหนาๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ไม่มั่นใจเป็นพระพุทธนะครับพี่พระพุทธไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าได้ความเก่าแล้วครับพี่ดูโลหะเก่าๆแบบนี้ได้โลหะเก่าๆแบบนี้เลยผิวบ้านๆดูในซอกในมุมเป็นไงพี่คราบฝุ่นยังเกาะติดอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่คราบฝุ่นยังเกาะติดแบบนี้เลยเนี่ยครับพี่ลองดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ผมไม่มั่นใจนั่นแหละพี่ทางสุพรรณทางอู่ทองทางไม่ถึงลพบุรีนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นอู่ทองนะผมว่านะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆพระผิวบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้นี่ขนาดถือว่าใหญ่อยู่นะพี่ๆนะขนาดถือว่าใหญ่อยู่เลยครับพี่ๆลองดูนี่ใหญ่อยู่นะพี่ๆนะแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท หล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเอา400บาทครับพี่ๆครับไม่ทราบที่แล้วพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อพระไสยครับพี่ๆครับ นี่กริ่งดังฟังชัด นี่หลวงพ่อพระไสยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายแบบนี้พี่ๆต้องดู <coughs> เผื่อพี่ๆท่านใดนะเป็นพื้นที่หรือว่าอยากได้ไว้บูชาครับพี่ๆจัดไปนี่หลวงพ่อพระไสยครับพี่ๆลองดูน้องแบบนี้อุดพลอยตรงกลางแบบนี้เลยครับพี่ๆครับอุดพลอยแบบตรงกลางแบบนี้เลยหลวงพ่อพระไสยเขียนไว้ชัดเจนแบบนี้ครับพี่ๆดูก้นกลึงแบบนี้เลยครับพี่ก้นกลึงแบบนี้จะเห็นรอยอุดเนาะจะเห็นไหมครับพี่เห็นรอยอุดกลิ่งอยู่ครับพี่ๆอย่างนี้เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระไสยแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้ แล้วกริ่งดังฟังชัดนะครับพี่เอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระปิดตาพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยเลยพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีแบบนี้พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีอันนี้ก็น้องก็ไม่ทราบที่เนาะพี่ๆเนาะอันนี้น้องก็ไม่ทราบที่เหมือนกันลองดูครับพี่ๆจะได้ความเก่าได้ความเก่าได้ความสวยของเนื้อเมฆพัดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เอา300บาท พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่ๆท้าวเวสสุวรรณแบบนี้หลวงปู่หมุนพี่ๆลองดูรุ่นรวยทันใจแบบนี้โอ้โหชื่อรุ่นดีจริงๆรวยทันใจแบบนี้เป็นเหรียญหล่อครับพี่ๆเป็นพระหล่อท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่รุ่นรวยทันใจแบบนี้โลหะเก่าๆรอเก่าๆแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุนแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจัดสวยจริงแบบนี้เลยลองดูตรงด้านหลังเขามีหลุมนิดนึงนะพี่ๆนะตรงด้านหลังเขามีหลุมนิดนึงนะพี่ๆน้องแบบนี้หล่อไม่เต็มครับพี่รุ่นรวยทันใจแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท นี่ให้ค่าหลุมด้านหลังครับพี่ๆให้ค่าหลุมด้านหลังเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็น เจ้าสัวพี่ๆออกวัดลอมพี่ๆลองดูครับพี่เจ้าสัวออกวัดลอมแบบนี้พัทลุงพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีดูจะเป็นเนื้อตะกั่วเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หนุ่ยเนื้อตะกั่วครับพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆขึ้นไข่ตะกั่วแบบนี้เลยพี่ไข่ตะกั่วขึ้นคุมแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ออกวัดลอนพัทลุงพี่ๆลองดูครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เป็นพิมพ์เจ้าสัวครับพี่ๆครับนี่เจ้าสัวเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่หลังยันเนาะพี่ๆเนาะหลังยันแล้วเขียนไว้ชัดเจนวัดลอนพัทลุงแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับพิมพ์เจ้าสัวแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆดีครับพี่ๆอย่างนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูเลยพี่ๆลองดูรายการต่อมาเป็นนี่ราหูอมจันทร์แบบนี้ครับพี่ๆครับพี่พระราหูแบบนี้เนื้อตะกั่วมีการปิดลงรักปิดทองครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วลงรักปิดทองด้านหลังเขียนยันไว้อย่างนี้ครับพี่สวยดีมากๆครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่นี่ ลองดูครับพี่ๆครับนี่นะเนื้อตะกั่วครับพี่ลงรักปิดทองมาแบบนี้เก่าดีสวยดีเนื้อตะกั่วเก่าๆลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระราหูแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆลงรักปิดทองได้สวยงามเก่าเข้มขลังมากๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหลังยันจะเป็นยันเถาะแบบนี้นะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้หล่อเก่าๆเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่เนื้อตะกั่วลงรักปิดทองสวยงามดีเป็นพระราหูแบบนี้เอา400บาท นี่พระราหูแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระนี่เลยพี่ๆลองดูนี่ หลวงพ่อมุ้ยพี่ๆลองดูหลวงพ่อมุ้ยแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่ๆเนาะเป็นพระเสาห้าแบบนี้ครับพี่ๆพิมพ์ทรงหยดน้ำพี่ๆลองดูครับพี่พระพุทธพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เสาห้าแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยดีเนื้อตะกั่วครับพี่ๆลงแบบปิดทองเต็มองค์มาแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับเสาห้าแบบนี้หลวงพ่อมุ้ยนะพี่ๆเนาะลองดูอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะจัดไปพี่โหเผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วครับพี่ๆจะครบทุกรายการแล้วครับพี่เหลือแถวสุดท้ายแล้วพี่ๆรีบเลยนะชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่ๆครับอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยพี่ๆยินดีให้บริการครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงสวยงามมากครับพี่ๆลองดูล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ฉากสีส้มสีทองแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอา500บาท ล็อกเก็ตพ่อแดงเอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่เนื้อผงครับพี่ๆเนี่ย และที่สำคัญ กริ่งดังฟังชัดมากๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเป็นพระผงนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เขาทำเป็นเสือแบบนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับพี่มีการทาทองแบบบางๆมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ๆแบบนี้เนาะเป็นพระเนื้อผงอะครับพี่แล้วก็มีการบรรจุกริ่งด้านในแบบนี้ โอ้โหกิ่งดังจริงๆพี่ๆกิ่งลั่นเลยครับพี่ๆแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆเป็นพระเนื้อผงแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆท่านใดรู้ที่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอย่างนี้เอา300บาท นี่เสือแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นแหวนหลวงปู่ดูครับพี่ๆแหวนปอกมีดหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ด้านในเขามีรอยจานนะพี่ๆนะมีตัวโทสตัวนะมีนะซ่อนหัวนะซ่อนหางแบบนี้ครับพี่ๆแล้วก็มีรอยจานด้านในแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆแหวนปอกมีดหลวงปู่ดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างเงี้ยสวยงามดีเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทครับพี่แหวนปอกมีดสวยงามดีหลวงปู่ดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาสีเขียวเหนียวซับแบบนี้หลวงพ่อสดครับพี่ๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่น้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดซับแบบนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้ข้างในพี่จะเห็นได้ว่าจะเป็นรูปถ่ายหน้าโต๊ะหมู่บูชาหลวงพ่อเนาะพี่น้องแบบนี้นี่เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องลงกล้องก็ได้บางพี่เนาะเดี๋ยวนะลองลงกล้องให้ดู เดี๋ยวนะน้องต้องจัดสายนี้ให้ก่อนเขาจะสายจะบังนะพี่ๆนะแบบนี้ปึ๊บ หนีไปก่อนจึ๊บโอเค เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ๆเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเห็นไหมเอ่ยนี่เลยครับพี่เห็นอยู่เนาะพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่เป็นรูปถ่ายหน้าโต๊ะหมู่บูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้ครับพี่ๆอันนี้จะเป็น น้ำเต้าดูดซับน้ำเต้าเรียกซับแบบนี้สีเขียวเหนียวซับสวยงามดีมากๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะเล็กๆอย่างนี้เอาไปใช้ติดตัวเอาไปใช้บูชาที่ร้านห้างร้านได้เลยครับพี่ๆน้ำเต้าเรียกซับน้ำเต้าดูดซับหลวงพ่อสดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะสีเขียวเหนียวซับอย่างดีเลยพี่เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นหัวนะแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อเงินเก่าครับพี่ๆครับเนื้อเงินยวงเนื้อเงินเก่าแบบนี้น่าจะเป็นเงินผสมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หัวนะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นเครื่องรางทางใต้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีข้างใต้ฐานมีโค้ดอุแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเงินผสมแบบนี้น่าจะเป็นเงินยวงเงินผสมแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่หัวตัวนะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบไปเปลือยมาแบบนี้นะพี่ๆเนาะเก่าจัดสวยจริงลองดูครับพี่ๆครับหัวตัวนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นหลวงปู่ทวดไม้แกะแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามมากๆครับพี่ๆครับนี่ไม้แห้งๆเอามาแกะแบบนี้เป็นหลวงปู่ทวดพี่ๆลองดูครับพี่พระยอดนิยมนิรันตรายของเมืองไทยครับพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเป็นไม้แกะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆผมไปเห็นมาแล้วผมชอบใจมากๆเลยครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีแล้วแบบการแกะเขาทำได้สวยงามแล้วมองได้ชัดเจนว่าเป็นหลวงปู่ทวดแน่นอนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเป็นไม้อะไรน้องไม่ทราบนะพี่ๆนะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยดีได้ความเก่าด้วยความสวยงามเข้มขลังดีแบบนี้เป็นไม้แกะครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ทวดแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเอา400บาท หลวงปู่ทวดไม้แกะแบบนี้ครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปเลยพี่เอา400บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 414 EP 414 นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยยินดีให้บริการนะพี่ๆนะลองดูพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูพระมีประมาณนี้เลยครับพี่ๆพระมีประมาณนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันราคาไม่ได้แพงแล้วครับพี่เอามาแบ่งปันราคาถูกๆพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้อ้าววันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมครับพี่ๆขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ